ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีวันหยุดทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องน้ำเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวาน เมื่อวานนี้ได้อยู่นะจ๊ะเนาะได้อยู่ รอบ วี ไอ พี เด้อจ้าเด้อท่านใดไปฮอดรอบ วี ไอ พี บอเมื่อวานนี้ เลขในตารางเข้าไปในแปดสี่เนาะจ๊ะเนาะ แปดสี่รอบ วี ไอ พี นะคะ เด่นแปดมาเนาะจ๊ะเนาะ เด่นรองเก้ากับมาเนาะจ๊ะเนาะ เด่นแปดรองเก้ามาหมดนะคะ สำหรับสายวิ่งเด้อจ้ะเด้อเด่นแปดและรองเก้า ท่านใดที่ถือรางวัลเมื่อวานนี้แอดมินดีใจนำเด้อจ้ะเด้อแปดสี่ตัวตรงนะจ๊ะเนาะในหกชุดเด่น แต่ว่าบนเน้นนะจ๊ะเนาะ เข้าไปในหกชุดเด่นแปดสี่ ชุดเดียวเด้อจ้ะเด้อสำหรับ มื้อนี้ไปรับชมกันต่อเลยเนาะจ้า ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นำเด้อจ้าเด้อแอดมินก็ฝากไว้นำแน่เนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ เก้าศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดนะคะเลขในตารางนะคะเด่นเก้าและ รองศูนย์นะคะ สำหรับท่านใดสนใจครีมสบู่โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สำหรับครีมนะคะก็จะเป็นครีมฝ้าขาวสำหรับบำรุงผิวหน้าตอนกลางคืนนะคะครีมชุดนี้บำรุงตอนกลางคืนเด้อจ้าเด้อก่อนนอนนะคะถ้าก่อนนอนเนาะจ้าเนาะ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะสำหรับครีมชุดนี้เนาะจ้าเนาะ เป็นครีมฝ้าขาวครีมทาฝ้ากระจุดด่างดำเด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่นะคะ สิบก้อนราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับสบู่เนาะจ้าเนาะก็จะมีสิบก้อนนะจ้าเด้อคละสีคละสูตรได้เนาะจ้าเนาะช่วงหลังๆนี่แอดมินจะคละให้แบบนี้เด้อจ้าเด้อเพราะว่า มีหลายท่านเพิ่นก็อยากได้สูสีเนาะจ้าเนาะบางท่านเพิ่นก็ แล้วแต่ลูกค้าสั่งเนาะจ้ะเนาะแอดมินจัดให้ได้เลย เป็นสบู่สมุนไพรนะคะสบู่สมุนไพรกลิ่นผลไม้กลิ่นน้ำนมข้าวสำหรับท่านใดที่สนใจ โทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะเบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะเป็นลิงก์ไลน์สั่งของของแอดมินนะคะ หกชุดเด่นนะคะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เก้าสี่ ศูนย์สี่และ ศูนย์หกนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นแนวทางเลขห้าน้อยร่วมสามรอบในตารางเดียวกันได้จ้าเด้อรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ สำหรับท่านใดที่ได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ